ส่องอย่างเดียวไม่ซื้อ ซื้อมาจนได้ค่ะ เกม Dropit เกมที่เราคิดว่าจะควบคุมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมและวงกลมได้ แต่ที่ไหนได้ควบคุมไม่ได้เลย เกม Dropit จะมาพร้อมกระดานแนวตั้ง อุปกรณ์ดี ใส มองได้สองฝั่ง เวลาประกอบเนี่ยให้เอาตัวหนังสือเดียวกันอยู่ติดกันแบบนี้ และเกมนี้เล่นได้ถึง 4 คนนะคะ ด้านข้างจะเป็นแต้มตั้งแต่ 1 และสูงขึ้นไปถึง 8 และยังมีแต้มโบนัสใสๆตรงนี้ด้วย นี่คือกระดานนับแต้ม และนี่คือชิ้นส่วนของแต่ละผู้เล่นแบ่งไปคนละสี เลขโบนัสใสๆบนกระดาน ถ้าทำให้ชัดจะเป็นแบบนี้ พร้อมเล่นแล้ว และนี่คือวิธีเล่นค่ะ เลือก 1 ชิ้นแล้ว drop ลงไป สีเดียวกันห้ามโดนสีเดียวกันทั้งตรงนี้และก็ตรงนี้ รูปร่างแบบเดียวกันห้ามโดนกัน ถ้าทำถูกจะได้คิดแต้มตามระดับความสูง สูง 1 สูง 2 และถ้าชิ้นที่ปล่อยลงไป สัมผัสโดนกลมๆใสๆก็จะได้แต้มโบนัสเพิ่มด้วย มา Learning by Doing เล่นให้ดูเลยละกัน เริ่มจากไซโค้งไปค่ะ อ้าว สีเหลืองสัมผัสโดนเหลืองค่ะ อันนี้ไม่ได้แต้ม อ้าว แดงระวังโดนแดงตรงนี้นะ ฮั่น <laughs> รอดไปค่ะ ได้1แต้ม สวยค่ะ สูงระดับ 2 แถมยังโดนโบนัสด้วย อันนี้ได้1แต้ม โอ้ สูง 2 และได้โบนัสอีก 2 อันนี้ <laughs> เชฟเดียวกันสัมผัสกันอดแต้ม อันนี้เล็งให้เข้าตรงน้ำเงินค่ะ อ้าว ส้มโดนส้มซะได้ และโปรดระวังสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ เพราะมันหนักชนกระเด็นหมดอะอดแต้ม และเมื่อคุณคิดว่าจะปลอดภัย หย่อนสีเขียวสิ <laughs> มันก็ไม่ปลอดภัยค่ะ มันมีส่วนที่เขียวสัมผัสโดนเขียวจนได้อ้อตรงนี้สามเหลี่ยมอาจสัมผัสโดนกันนะคะ เลือกดีๆ อันนี้กะเข้ามุมแน่ๆ เฮ้ย <laughs> มหัศจรรย์ อันนี้อยากได้โบนัสค่ะ สวย โอ้3แต้มและได้โบนัสด้วย อ่ะ3แต้ม 4แต้ม เข้ามุมนั้นเลย งดงามค่ะ 4แต้มบวกโบนัส3แต้ม 7แต้มเข้าไปเลย นอกจากเล็งมุมต้องเผื่อมันกระเด็นด้วยค่ะ ในเกมยังมีโทเค็นหน้ายิ้ม ถ้าเกิดว่าใช้เนี่ย ต่อให้ทำผิดกฎก็ขอรับแต้มจากสีนั้นได้ 1 ครั้ง Dropit เป็นเกมหน้าตางั้นๆ แต่พอเล่นจริงแล้วผิดคาดมากเลยค่ะ ไอการเล็งมุมแล้วก็คำนวณแรงตกเนี่ย สนุกเฉย แถมเกมยังออกแบบมาดี ไอเส้นเฉียงๆพวกเนี้ยหลอกตาดีเลยค่ะ สรุปชอบเฉย